จริงๆเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กจะใช้ว่าเป็นคำสาปก็ว่าได้นะ10 ขวบก็รู้แล้วว่าอยากทำงานเพลงอยากมีชีวิตอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าดนตรีอ่ะ ผมจะเป็นศิลปินที่ยอมรับตามตรงว่าผมไม่มีพรสวรรค์ ถ้าเราอยากทำอะไรแล้วเราตั้งใจแล้วไม่ยอมแพ้มันต้องทำได้ยังไงมันก็ต้องทำได้มันเป็นไปได้เหรอผมซ้อมเบสเวลา 5-6 ชั่วโมงทุกวันเนี่ยผมจะไม่เก่งเหรอ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นผู้บริหารที่บริษัท Spicy Disc ผมบอกได้เลยว่าการทำค่ายเพลงในเมืองไทยไม่ใช่เรื่องง่ายนะใครที่อยากรวยไปทำอย่างอื่น ปัจจุบันเป็นประธานกรรมการบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจัดเก็บลิขสิทธิ์แบ่งรายได้กลับไปให้นักแต่งเพลงแต่ละคนอย่างถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพลงฟังอะไรก็ตามหรือว่าดิสโก้เนี่ยคือเวลาเราได้ยินแล้วเราต้องแบบ